สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า ตอนนี้อยู่ที่พระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารเจ้า เดี๋ยวปาไปแอ่วต้อยกั๋นเน่อ ไปกั๋น ปี้ๆ เฮาสรุปกั๋นว่าจะเดินขึ้นต้อยกั๋นนะเจ้า ก็เป็นครั้งแรกนะเจ้าที่ได้เดินขึ้นดอยสุเทพนะเจ้า ไปกั๋น หนทางอีกยาวไกลก็สู้กันต่อไป ตามการจ้า เดินต่อไปอย่าได้แคร์จ้ะ สู้ อือหือ สู้ ไปค่ะ เริ่มเลย นู่น อีกนิดเดียวเท่านั้น พักหอบแล้วหนึ่ง ถึงแล้ว ได้อยู่นะ นี่บรรยากาศด้านนอกนะคะ ถึงแล้วเจ้า งดงามอลังการ นี่ค่ะ พระธาตุดอยสุเทพในตำนานที่ใครมาที่เชียงใหม่ต้องมา เดี๋ยวเราไปเวียนเทียนรอบพระธาตุ ไปเวียนเป็นแก๊งกันนะคะ มีบทสวดด้วย นะโมตัสสะภะคะวะโต
Sabbaṃ sotthī bhavantu te.
รอบนอกดอยสุเทพนะคะ ก็เป็นวิวสวยๆ นะคะ วิวฟินๆ ธรรมชาตินะคะ ลาไปกับภาพขาลงแต่เพียงเท่านี้ เอาบุญมาฝากนะคะ เจอกับ เอ็ม ซี wonderda ได้ใหม่ในคลิป